อย่าคว้าง
หกหุนครับ สูตรปุ๋ยอันนี้ครับ
เอาบ่ อะ
เดี๋ยวถ่ายสร้างมาถ่ายวิดีโอกัน
เอา
ขอให้ทีมงานกับพระคุณบอกฝ่าจงโชคดีสาม
สาม อ่ากรรมการพร้อม
ตั้งแต่งานยุบทานนั่นนั่นคือทีมงานคำพระคุณเบิกฝ่านะ เป็นผู้สร้างสรรค์ขอให้ทีมงานโชคโชคดีสามสองหนึ่งไป ไป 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 ไปอีก อย่า
มันยังแห้ง
อ่า
ผ่อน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 
อยู่เว้ย
เห็นบ่คู่เห็นบ่
ต้องเห็นละ
เนื้อ
เห็นอยู่ดอกเว้ย
เอาเดิน อ่ะ
เป็นไงมันนางหาง
เดินลูกเดิน
ควายยังติดบางๆ
โอ
โอ้้ย
ย
ข้อเดิน
ลอยวีนะท่านนะ
ข้อลอยพี่ทำงานบ
อ่า
่
โอ้ย มันบ่ได้เบียดได้นั่น มันดันลงได้นั่น
อ่า
อย่า
โอ้ย
เออเออนี่ นี่ นี่นี่
เป็นไงคู่
ขึ้นไป เป็นยังไงจาน?